นี่เลยบอก
เอาของแซ่บกระทะได้บอกกูโดนลงหมอกันนะ
แมน ยักษ์จริงอะไรจริงยักษ์เวอร์เวอร์วังมาก oh my god ยักษ์อีหลีปังน้ำลายแตกแซลมอนดองกุ้งดองก็มีนะทุกคนปังตามมุดมากเลยเด้อแนนพี่น้องมื้อนี้ข่อยมาไก่เด้อข่อยมาย่านนนทบุรีนี่ค่ะ จุ่มยักษ์บางใหญ่ ร้านนี้เห็นในรีวิวแบบบรรยากาศดีมากแล้วร้านใหญ่มากเบิ่งพี่น้องรถจอดเต็มเลยเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในว่าสวยงามบอล่ะเขาบอกว่าอาหารหลากหลาย มีริมน้ำด้วยนะทุกคน
บอกว่าเหมือนมาลดีฟไทยใช่
มาลดีฟหรอโอ้ยเลิศจังข้างเขากันจะเป็นซุ้มไม้ไผ่แบบนี้ครับพี่น้องโอ้ว้าวอลังการจริงด้วยดูสิพวกเธอแล้วเขาบอกว่าจิ้มจุ่มนี่เป็นถาดยักษ์เห็นปะ
อืม
ถาดใหญ่ๆวันนี้เราเตรียมแก๊งมาเพื่อกินจิ้มจุ่มถาดยักษ์โดยเฉพาะเราไปนั่งโซนไหนดี
แมน คนนู้นแม้ต้องติดน้ำ
ได้ค่ะ
ไป let's go
โอ้ยดีมาก
ลมดีมาก
บรรยากาศแบบสุดๆสวยมากร้านใหญ่แห้งนี้พี่น้อง กระโดดน้ำไหม
ได้เอาเลย
รอให้พี่อุ้มกระโดดนะทุกคนฟังตามมุดมากเลยเด้อ
ย่านตกน้ำเด้
อันนี้เปิดถึงกี่โมงคะ
รับออเดอร์4 ทุ่มค่ะพี่ที่นั่งทานได้ถึง5
อืม
ทุ่มนะคะ
อ๋อแล้วตอนกลางวันเปิดไหมคะเนี่ย
อ๋อ
คนค่ะพี่ 11 โมง11
กี่โมงคะ
โมง
จ้าเปิดแต่เช้า
เปิดตั้งแต่ 11 โมงจ้าพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างค่ะโอ้พี่น้องเมนูก็จะมีแบบว่าจิ้มจุ่มจานยักษ์ยักษ์จ้ามีทั้งปลาทั้งเนื้อทั้งหมูแล้วเมนูคือดีเลยนะนี่ทั้งกระทะห่อนแบบเนี้ยแล้วก็จิ้มจุ่มมีย่างเนยแบบนี้ด้วย
อุ้ยอ่ะแบบยังเนยอ่ะ
เฮ้ยดีแซลมอนอะไรมีหมดอุ้ยดูดิพวกแบบว่าตำตำยำยำน้ำปลาร้าเต็มไปหมดน้ำลายแตกเฮ้ยเมนูเด็ดจริงมีอาหารอีสานจิ้มจุ่มนู่นนี่นั่นอาหารไทยทุกอย่าง everything กินกระเบลแซลมอนดองกุ้งดองก็มีผู้ใดเลือกว่าบ่รู้ว่าจะกินยังไงร้านนี้ตอบโจทย์แน่นอนทุกคนกุ้งแม่น้ำกระมี่เห็นปะ
จัดเลยค่ะ แมน
ได้รูปสวยด้วยปังโอเคพี่น้องเดี๋ยวมาเบิงเมนูว่าสิแซ่บบอเดี๋ยวมารีวิวให้เบิงขอไปถ่ายรูปกันจะเข้า
โอ้โห อันนั้นของเราไหมอ่ะ
น่าจะใช่นะแต่แซ่บบักคัก
โอ้โห
อ้าวพี่น้องจิ้มจุ่มถาดยากมันยากอีหลีบักไงเลยอ่ะโอ้ยทุกคนด้วยอ่ะโอ้
โอ้โห
my god
แล้วส้มตำก็คือไงมาก
เขาสิมีหมอให้สองหมอนี่พี่น้องมีหมอจิ้มจุ่มพร้อมแล้วก็มีหมอแบบหมูกระทะปิ้งย่างเด็ดมากขอชิมวันนี้ก่อนเลยได้ไหมอ่ะ
ได้
ลองดูว่าจานนี้ซื้อว่าอย่างยำกรุงลงกาก็ซื้อแนวนี้วะเดี๋ยวมาซิมเบิ่งดูว่าอุ้ยอันนี้คือไข่ปลาริวกิวนี่จะไข่หนวดที่เป็นไข่แมงดารวมมิตรเวอร์ น้ำปลาแดกเขาก็ได้อยู่นะว่าไป โยฟันสิแตกบ่เนาะ เธออร่อยมาก ให้ยายอุ่มแดกกันดูแดกก็ใช่ ปลาหมึกบ่เนี่ย อันนี้ก็มีก้อยของหูว่าจิตผักดีมากบอสนี่คือก้อย
กินอะไรนะ ดีไหมคะ
แต่ว่าจุดเด่นที่สุดของร้านนี้อยู่ที่นี่ค่ะ นี่ พี่เอาลงช่วยกันเร็ว
ยักษ์
ยักษ์จริงอะไรจริงยักษ์เวอร์เวอร์วังมาก มาแล้วย้ายมากินจุ่มยักษ์
เอา
โอ้ยมาทันเวลากินข้าวพอดี
ใช่คือดีมากดีมากเวอร์
สมกับซื้อหลานอยากอยู่ได้เนาะ
แมนเอาหอดแล้วปุ๊บเอาลงกระทะได้ยัย
เอาของแสบลงกระทะได้ป่ะกูโดนลงหมอกันนะ
แมน บอแมนเจ้า
ป๊าด
มา
ใหญ่กว่าหนาเธออยู่เด้
แมนบอ ใหญ่กว่าหนาเจ้าอยู่แต่ว่าใหญ่กว่าหนาร้านสวยมากเนาะพี่อูม
ใช่ วิวก็ดีคือมาตอนสักประมาณ 5-6 โมงเย็นนี่ก็พอดีนะ
แมน
อันนี้เขาเรียกว่าตำเหลารวม
ปลาแดกก็ดีค่ะแขก
อุ้ยพี่น้องกุ้งแม่น้ำแบบมันเยิ้มๆร้านนี้เมนูเด็ดอีหลีครบทุกอย่างที่ทุกคนต้องการโอ้
ขอเลยค่ะ
ยังไงครับคุณผู้ชมทางบ้านจิ้มจุ่มบางใหญ่จิ้มจุ่มยักษ์บางใหญ่ไปลุย
จุ่มยักษ์บางใหญ่คือ ตอบโจทย์ แบบนี้เลยป่ะโอ้
โลหนึ่ง
เนี่ยแซ่บแบบ
ว้า
แซ่บมาก
นี่
อร่อยมาก
ไม่ได้แบ่งฟันสิ
นี่
บรรยากาศแบบนี้หมูกระทะ
เหมือนเดิมครับไปลุยแบบพี่มาวิน น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้ม the best มาก แซ่บมากที่สุดอร่อยมากน้ำจิ้ม
หมอจิ้มจุ่มกับนี่ค่ะแล้วตะมากเลือกเอาเลยหมูหมักไข่
หมูหมัก เยโด แบบจุ่มๆเลยนี่ค่ะ
โอ้
กินเนื้อที่ดีมันต้องจุ่มไปแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มับยังไม่ได้อาจจะต้อง11
ข้าวเดียวพอ
12 13 14ไปครับลุย สุดยอดน้ำจิ้มหมูกระทะที่นี่คือดีมาก
แล้วบอกว่าจะหมดไหมไปครึ่งถาดแล้วนะคะ
ให้ทำหกอ่ะถือมาแล้วทำหกเหรอพี่บอกให้ถือดีๆเขาจัดจานมาอย่างดีเติมหน่อยได้ไหมคะ
ข้าวผัดไข่ข้นปู
คือได้หลายว่าปูเป็นก้อนๆเลย
อุ้ย ทำไมไข่อร่อยจังวะ กินไหมเดี๋ยวเอาปูให้ก่อน ใส่น้ำปลาพริกนิดหน่อยคือได้เลย
แต่บอกหลาย
แซ่บทุกอย่างเนาะ
ดีพี่น้อง
ปูก็เป็นก้อนๆเลย
ผู้ใดอยากมาอยู่นนทบุรีเด้อย่านนนทบุรีร้านชื่อว่า
จุ่มยักษ์
จุ่มยักษ์บางใหญ่บรรยากาศดีมากลมเย็นๆคืออากาศดีสุดๆน้ำก็สีสวยถ่ายรูปได้หลายรูป
แม่
เอาเปิดอันนี้ได้เลยตอนเช้า 11 โมง
เปิดตั้งแต่ 11 โมงค่ะพี่น้องปิดร้านต่อ5 ทุ่มร้านออเดอร์ 4 ทุ่มผู้ใดกำลังมองหาร้านที่มีทั้งอาหารอีสานจิ้มจุ่มปิ้งย่างอาหารทุกอย่างคือหลากหลายจริงแล้วก็อร่อยด้วยบองไป